ที่เป็นพุทธวจนะโดยตรงอะไรที่เสริมและไม่ได้เป็นพุทธวจนะโดยตรงเขาก็ไม่เอา เขาจะเลือกสายพุทธวจนะนะคะ บางพระสูตรบางอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอา ต้องไปถามพระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะต้องไปถามเพราะว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเป็นคนที่แบบเผยแพร่แนวคิดเรื่องพุทธวจนะดิฉันไม่มีปัญหากับท่านนะ และดิฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านสอนเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษโทษแทบไม่เห็นเลยเพราะว่าท่านพาคนกลับไปหา คำสอนที่มันเป็นคำสอนแท้คำสอนจริง และท่านไม่ได้สอนโดยเอา ตัว พระเนี่ยต้องดูนะคะถ้าสอนโดยเอาตัวกิเลสตัวเองเป็นที่ตั้งยังไงก็เพี้ยนคำสอน แต่ถ้าสอนโดยเอาธรรมเป็นที่ตั้งอ่ะไม่มีเพี้ยนคือสอนแบบไม่มีไม่แสวงหาประโยชน์อ่ะ คำสอนว่ายังไงคือว่าอย่างนั้นสอนโดยไม่เห็นแก่ลาภ ไม่กลัวว่าสอนแบบนี้แล้วตัวเองจะได้ลาภหรือไม่ได้ลาภ แต่สอนเพราะคิดแค่ว่า คำสอนพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้อาตมาก็ว่าตามนี้ เรียกว่าไม่มีผลประโยชน์ไม่แสวงหาลาภ ไม่มีประโยชน์แอบแฝง อืม แต่พระดิฉันก็เห็นน่ะหลายรูปที่แบบไปไปว่าอาจารย์คึกฤทธิ์ก็คือสุดท้ายแล้วตัวเองก็สอนทำอะไรโดยเห็นแก่กิเลสตัณหานั่นแหละ แต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านไม่มีไง เออถ้าท่านมีก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่เพราะไม่เห็นว่าท่านมี